มันยังไม่ติดขนาดนั้น
อืม
มันอาจจะมีไฮแบบอยู่ในนั้นด้วย
นี่เนี่ยมีตออยู่ตรงนี้ โปรดคอมเมนต์อย่างสุภาพนะคะ คุณเจ้าของเล็บ เห็นการตัดเล็บขบ ในสื่อโซเชียลมีเดีย วันนี้เดินทางมาให้ช่างออน เสริมสวยกฤษณะ ทั้งทำผมทั้งตัดเล็บนะคะ ดูแลตัดเล็บขบให้ในวันนี้ค่ะ อ่ะ หล่นไปไหนละ ช่างออนกฤษณะไม่ได้ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ แต่ก็จะพยายามให้บริการและทำทุกผลงานไม่ว่าจะเป็นการทำผมหรือตัดเล็บ ให้สุดความสามารถค่ะ ร่องเล็บค่อนข้างลึกนะคะ ที่ออกมา อันนี้ก็คืออีกข้างหนึ่ง อันนี้จะอยู่ฝั่งด้านนี้ค่ะ ที่ช่างออนเอาออกมา
ของทำก็ยังไงคะ
อันนี้ก็อยู่ฝั่งด้านนี้ค่ะ
อะไรยังไง